สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ชาว Ragnarok M Classic ทุกคนทุกท่านนะครับ ตอนนี้นะครับ CBT ก็ใกล้จะปิดแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมาทำคอนเทนต์เสียตังค์นะครับ โดยเมื่อเช้านะครับ ผมได้ทำการขายการ์ดบอสได้ใบหนึ่งนะครับก็คือการ์ดสปาชายดาวนะครับ
いらっしゃいませ、お客様。
เห็นไหม อันนี้นะครับ ผมอยากลองเล่นสายมีด Sandstorm ดูนะครับ ก็วันนี้ก็เลยมาส่องตลาดเนาะ ในตอนแรกอะ่ะผมว่าจะ รวบรวมซื้อไอ้ตรงนี้ไว้แต่ว่าช่างมันเถอะเนาะ ไหนๆเราจะทำคอนเทนต์เสียตังค์แล้วเราก็ตีขึ้นมาเองดีกว่าไหมครับ ผมก็เลยอ่ะ แล้วก็เลยมานี้ดีกว่า เราจะมาอยู่ที่Desert นะครับ Desert เนาะ Desert Twilight นะครับ ผมจะตีขึ้นมานะครับ ผมจะซื้อบวก10กับบวก9มาตีเองหรือเปล่าดีไหมวะ ไม่ไหนเกมก็จะปิดแล้วนะครับ ก็ อ่ะซื้อนะครับ ซื้อหมดเนาะ แล้วก็ผมจะ ช่วยซื้อแซนนะครับบวก12อันนี้เนาะ ซื้อครับ ซื้อหมด ปะ แล้วก็ตอนนี้เราต้องซื้อมีดมาแก้นะครับ2อันมาอันหนึ่งเนาะ มีดแก้แซนนะครับก็ ถูกสุดน่าจะเป็นบวก3อันนี้นะครับเราซื้อมาเล่มหนึ่งนะครับ ก็ปะลุยนะครับ นี่นะผมก็ตีที่พายอนเหมือนเดิมนะครับ มาอันแรก โอเค เราขาดนะครับ โอริดิคอลเนาะผมจะซื้อเลยนะครับก็ อันนี้ติดประมูลอ่ะ ผมต้องซื้ออันนี้มา ซื้อมา100อันนะครับ วันนี้เป็นบวก10ขึ้นทุกอันไหมอันนี้เดี๋ยวผมแก้แซนก่อน บวก10ขึ้นนะครับก็5อันก่อน ผมว่าเราไปตีไอ้ตรงบวก10ก่อนดีกว่า เราไม่พอแล้วค่อยซัดบวก11แล้วกัน โอเค ชัดละ ว่าถึงเวลาขึ้นมีดแซนแล้ววะ แตกไป2อย่างนี้ โอ้โหคุณ โอ้โห 13 มาว่ะคุณ โอ้ยเสียวว่ะเสียวแวบไปแก ผมซื้อมีดมาแก้ก่อน ไม่มีคนขายนะครับเราต้องทำเองเนาะก็ไป
買いか売りか、どちらでも欲しいものは必ず見つかるでしょう。
เข้าร้านค้าก่อน อย่าไปซีเรียสนะครับช่วงนี้จะเป็นจะปิด closed beta นะครับก็ ทำอะไรทำนะครับผมก็อยากจะทำอะไรแบบนี้มานานละ ซื้อรุ่ยซื้อร่ายนี่แหละไอ้วิธีของผม ครับเราแก้มีดก่อนนะครับ8นะครับ7ถ้าแตกอีกรอบหนึ่งผมจะตี14 14แล้วไป15เลย อ่ะ ขอแตกอีกรอบหนึ่ง รอบเดียวอีกรอบเดียว รวมไว้ก่อน โอ้ยผมก็เสียวเหมือนกันนะ มันก็ อีกรอบหนึ่ง ถ้า7ไป6ผมจะขึ้น14คน ผมปิดตานะผมปิดตาแล้วฟังเสียงนะครับ1 2 3โอ้โห อ่ะซื้อ ผมว่าผมปิดเสียงดีกว่าปิดเสียงนะครับปิดเสียงอ่ะ โอ้โหแตกยับ ลุยต่อ โอ้แย่ว่ะคุณ12 11 12 13เฮ้อ รอนี่ไว้ไหม สวย เออ โอ้โห คุณ เออ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ ผมไม่ได้ซีเรียสเนาะก็ ตีเอาความสุขนะครับตานี้ เฉยๆผมเฉยๆตอนเนี้ย <laughs> โอ้ยคุณเห็นใช่ไหม <laughs>
いらっしゃいませ、お客様。
ไปซื้อกาต้ามาแก้อันเก่าผมดีก่อน คือตอนนี้ผมต้องซ่อมเป็นกี่รูวะ ใช้1รูซ่อมใช่ไหม1รูซ่อมเดี๋ยวผมดูแบบ
市場は常に変化しているね。
ผมก็ ซ่อมกาต้ากัน อ่ะนี้5ค้อนแดงแตก ก็ไม่ต้องไปเครียดนะครับ เห็นผมตีเล่นก็คือมันใกล้ปิดนะครับ มันใกล้ปิด โค้ดเบต้านะครับ ก็ ตีเล่นไปนะครับ ทุกคนน่าจะขัดใจแล้วนะเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่ทำแล้ววะเนี่ย ผมจะตีมันแตกแล้วกันนะ ตีเลย ตีให้หมดอะตอนเนี้ย เออ เอามา เข้ามา ว่าเราไปทำอะไรที่มันซื้อลุยสไลด์เพิ่มดีวะ มันมีอะไรที่เรา ตีดีกว่า ไอ้เหี้ยคุณผมว่า เรามาหาไอ้ตีเล่นดีกว่า ดาบดาวตกเหรอ ซื้อเนี้ยซื้อ มันเจาะรูไม่ได้ยากนะ นะ โอ้ พันกว่าเอ็มว่ะคุณ 8 9 10เพิ่มมูลค่า เพิ่มมูลค่าหน่อยไหม ตีอะไรเล่นดีวะคุณ นี่ไหม <laughs> สนับมองไหม ผมตีอันนี้เล่นแล้วกันผมไม่รู้จะทำอะไรละ
買いか売りか、
ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้เข้ามาเกมเลยนะครับผมก็
どちらでも欲しいものは必ず見つかるでしょう。
ปล่อยไว้เนาะรอ โค้ดเบต้าปิดนะครับ โอ้ my god 40% 60 คนเจอ 40 คน 40 คนมี BKB นี่ ไอ้เหี้ย BKB แตก <laughs> เหี้ยเราคนได้ นะผมแต่อย่างที่บอกนะผมไม่ซีเรียสนะครับก็ ดูเพื่อความบันเทิงเนาะเห็นใครเห็นแล้วขัดใจก็ นั่นแหละ ผมขอโทษนะครับ
買いか売りか、どちらでも欲しいものは必ず見つかるでしょう。
เพราะช่วงนี้ผมก็ติดเกม Dota 2 เลยเนาะผมก็ไม่ได้ เข้ามาเกมนี้บ่อยเท่าไหร่ก็ นั่นแหละขอโทษด้วยครับ คือถ้าชิ้นนี้แตกผมก็ไม่เอาอะไรแล้วนะก็ปล่อยเลยนะครับ เห็นไหมมันชอบติดตรงนี้ไว้คุณ ไอชิ้นเนี่ย เนี่ย เนี่ย เฮีย9ขึ้น10เนี่ยคุณตลอดเลยเว้ย ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรไอชิ้นเนี่ย หมดก็คือหมดเนาะตอนนี้ก็ เจอกันตอน Open Beta นะครับ เกมนี้ อำลา อำลา อำลาก่อน เอาวะคุณ ผมไม่ไหวแล้ววะไอ้เหี้ย อะฮี อะฮี โอเค คลิปนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ <laughs> ผมไม่ทำอะไรแล้วนะ ก็ เจอกันตอน closed beta ประมาณ เอ้ย ตอน Open Beta นะครับ ประมาณเดือนกุมภานะครับ ก็สัก10 11 ถึง 14 เนี่ยประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ในวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกคนนะครับที่มารับชมคลิปของผมนะครับ ยังไงก็ขอให้รักษาตัวให้ดีนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ โอเคครับ เจอกันครับทุกคน บ๊ายบาย